สวัสดีครับ สำหรับที่ติดตาม YouTube ผมนะฮะ ตอนนี้ stock footage ที่ผมถ่ายมา ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับ ยังไม่ได้เล่าเป็นเรื่องราว ที่ ติดค้างไว้นะครับ ก็คือเรื่อ <coughs> งของน้องมังกรฟ้าควายนาคาเฟ่นะฮะ ซึ่ง ก็มันจะมีอีกเรื่องราวหนึ่งมุมที่แบบน่าสนใจมากครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ <coughs> ขอเคลียร์งานปัจจุบันก่อนนะครับ ส่วนงานตรงนั้นเป็นความฝัน ก็ พยายาม จะลง อาจจะสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละ1ครั้งนะครับ ส่วน ใครอยากรู้ว่าผมทำอะไรนะครับ ไปดูที่เพจ Facebook บักเสี่ยวมี่นะครับสำหรับคนที่ตามใน YouTube นะ เพราะว่า สองช่องเนี้ย จะเล่าเรื่องราวคนละสไตล์คนละแบบ หมายความว่า อ่ะบอกไว้ก็ได้ครับ <coughs> คือ ความฝันครั้งแรกที่ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็จริง แต่ตอนนี้ พอได้ฝัน ไปฝันไกลแล้วก็ มันเขาเรียกว่าอะไร พอเริ่มมีงานตัดต่อ เริ่มมีงานถ่ายทำเข้ามา ก็ มันคือหนทางตรงนี้คือหนทางที่ ใช้ทำมาหาเลี้ยงชีพ แล้วก็ ส่วน เรื่องทางนั้นก็ยังไม่ทิ้งความฝันนะครับ ก็อยากให้รอ <coughs> ติดตามชมนะครับ ว่าผมจะปล่อยคลิปอะไร ก็ ขอบคุณนะครับที่ กด Subscribe ให้นะครับ เพราะว่า <coughs> คนที่กดซับให้ผม ก็คือคนที่ ผมบอกให้กดบ้างหรือผมไปเจอ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพี่คนขับแท็กซี่ หรือช่างภาพ ที่อยู่สำนักต่างๆ ก็ นั่นแหละครับ รอครับ เพราะว่า คิดจะทำกันใหญ่ใจต้องนิ่งครับผม <coughs> ครับ ก็เป้าหมาย 1,000 Subscribe แรกนะครับ ผมอยากทำเสื้อ เสี่ยวมี่ รุ่น Limited Edition นะครับสำหรับ 1,000 Subscribe ครับ รุ่นฉลองซับ 1,000 แรก ก็ ผมก็ดีลร้านเสื้อไว้แล้ว แล้วก็ส่วนโลโก้จะให้น้องที่เป็นกราฟิกเป็นคนออกแบบ ก็จะให้ บุคคลที่อยู่เบื้องหลังผมในการสำเร็จนะครับ <coughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ